สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเจ้หลวยพารวยนะคะ วันนี้นะคะเจ้หลวยพารวยมีเว็บดีๆมาแนะนำนะคะ เว็บเรานะคะ ฝากไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะพี่จ๋าฝากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ฝากเท่าไหร่ก็ได้ เล่นมาหลายเว็บแล้วนะพี่นะ เล่นมาหลายเว็บแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าขอบอกเลยว่าเว็บนี้นะพี่นะ เว็บนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเว็บตรงนะพี่นะ แตกดีแตกหนักนะจ๊ะพี่จ๋าค่าย PG เขาบอกมาว่าดีจริงแตกหนักนะพี่นะ อย่าลืมนะจ๊ะพี่จ๋าอย่าลืมนะจ๊ะอยากตามเรามาลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะอยากตามเรามานะจ๊ะพี่จ๋าลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะพี่นะ เว็บนี้ไม่มีล็อกยูทนะจ๊ะพี่จ๋าเว็บนี้ไม่มีล็อกยูทนะจ๊ะพี่จ๋า การันตีได้เลยนะพี่เว็บนี้ไม่มีล็อกยูทนะ ฝากถอนรวดเร็วนะจ๊ะพี่จ๋าฝากถอนรวดเร็วนะจ๊ะฝากถอนเป็นระบบออโต้นะพี่นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะพี่จ๋าเรามาเล่นเกมสาวทำกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้มาที่ทุน500 บาทนะจ๊ะเรามาอยู่กับตัวตึงของ PG นะพี่นะเริ่มที่ bet 5 บาทนะพี่นะขอเริ่มที่80หมุนแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋า เรามาไปกันเลย มาดูนะพี่นะสาวถ้ำจะแตกไหม ไหลดีอยู่นะพี่นะไหลดีอยู่นะ อ่ะไหลไปไหลไป67อ่ะมา อ่ะจะได้ตัวไหนมาอีก มาไม่ไหลละไม่ไหลแล้วพี่จ๋าไม่ไหลแล้วนะพี่นะ จะไหลอีกไหม เกลือไหมเนี่ยเกลือไหมเนี่ย50รางวัลกันไปเลยจ้า50นะจ๊ะพี่จ๋า50กันไปเลยจ้า มาไหลไปเรื่อยๆเลยนะพี่นะไหลไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่จ๋าไหลไปเรื่อยๆนะอยากเล่นอยากตามนะจ๊ะพี่จ๋าอยากเล่นอยากตามนะจ๊ะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะพี่จ๋า ปังไม่ไหวนะพี่นะ ไหลตลอดไหลตลอดอันนี้ไหลนอกนะพี่นะไหลนอกนะจ๊ะ ยังไม่ได้ซื้อนะพี่นะยังไม่ได้ซื้อนะจ๊ะพี่จ๋า มาอีกละมาอีกละไหลดีอยู่นะพี่นะไหลดีอยู่นะ มาอีกแล้วกับรางวัลนะจ๊ะ มาเรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกันนะจ๊ะพี่เรามาลุ้นกันไปเลย มาไหลอีกละไหลอีกละ เงินรางวัลนะจ๊ะพี่จ๋าหมุนฟรีหมุนฟรีได้หมุนฟรีไหมได้หมุนฟรีไหม 47 บาทไปเลยจ้ะพี่จ๋า เรื่อยๆนะจ๊ะเรื่อยๆนะจ๊ะ อีก4ตัวอีก1ตัวนะพี่อีก1ตัวแล้วจะได้หมุนฟรีนะจ๊ะพี่จ๋าอีก1ตัวอ่ะลุ้นกันนะพี่นะลุ้นกันนะ ลุ้นกันว่าจะเกลือไหมพี่นะ เรามาลุ้นกันไปเลยนะพี่ หมุนฟรีไปเลยจ้า10หมุนนะจ๊ะ เริ่มเลย เริ่มเลย อ้าว หมุนฟรีแต่ไม่แจกเลยนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะมาละ มาแล้วนะพี่นะมาละ มาละเรามาดูกันเลย เรามาดูกันเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห90 90ไปยาวไปยาวไป เงินรางวัลก้อนโตนะพี่นะเงินรางวัลก้อนโตนะพี่นะ เงินรางวัลเมกะเข้ามานะพี่นะเงินรางวัลเมกะเข้ามานะจ๊ะพี่จ๋า เงินรางวัล super mega จ้า super mega กันไปเลยนะพี่นะ แตกจริงแจกจริงนะจ๊ะพี่ สนใจกดที่ลิงก์นั้นไอสนใจ คอม ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะพี่จ๋าลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะพี่นะ มา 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 รางวัลก้อนโตนะพี่นะ รางวัลก้อนโต รางวัลเมกะนะพี่ยังไม่หยุดยังไม่หยุด มันยังไม่หยุด อ่ะ235 บาทนะพี่นะ มา รางวัลรวม 895 บาทนะพี่ แค่นี้ก็เอานะพี่นะดีกว่าไม่ได้เนาะ ทุนเรามา500นะพี่นะทุนเรามา500นะจ๊ะพี่จ๋า มา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่นะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ขอลาแค่นี้นะจ๊ะพี่จ๋าสวัสดีจ้า